นี้จะมีคนทักหาคุณไหม เรามาดูพลังงานกันนะเป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวง random นะ วันนี้จะมีคนทักหาคุณไหมเป็นดวง random นะใครจะทักหาคุณวันนี้เรามาดูพลังงานไพ่กัน เป็นดวงโดยรวมนะเป็นดวง random ใครจะทักหาคุณในวันนี้ สามใบนะจะมีคนทักหาคุณไหมในวันนี้ เป็นดวงโดยรวมนะ มีแน่นอนคนนี้เป็นคนทางไกล The Emperor คนนี้เขาเป็นคนรักใครรักจริงนะคนนี้เป็นคนทางไกลนะ The Emperor เขาคิดถึงคุณเขาอยากจะติดต่อหาคุณเขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่คุณเขาจะมา support คุณคนคนนี้เป็นคนทางไกลพลังงานไพ่ดีมากๆนะเขาจะมาดูแลคุณเขาจะมา support การเงินคุณคนคนนี้เป็นคนทางไกล The Emperor เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณเขาจะติดต่อหาคุณนะคนคนนี้ พลังงานไพ่ดีมากๆกว่านี้ เขารู้สึกดีกับคุณเขาจะติดต่อหาคุณเขาจะทักหาคุณนะคนคนนี้คนทางไกล